ครับนี่นะครับส่วนผสมของต้งยมยำปลากระป๋องนะครับ this is the ingredient of the ต้มยำไม้กระรว m ushroom and lemon grass chili and onion this h e l p m e to p r e p a r e ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะทำต้ยมยำปลากระป๋องนะครับนี่เพิ่งตื่นนะครับน้ำเดิมยังไม่ได้่าบไปไม่ได้แปรงฟันเลย so today I'm going to make the tom yum m a c a r e l so I just woke up still not shower still not brush my teeth so I asked my friend to prepare the ingredient for me the mushroom and the spice you know chili lemon grass and onion you see how he make the lemon grass for me มันตัดปกติผมจะใช้ยาวๆนะครับ usually I cut it long like this but he cut but it's okay can will be the same taste โอเค okay, let's cook ไปทำกันเลยครับครับก็เริ่มจากการต้มน้ำก่อนนะครับ start boiling the water ตำพริกนะครับเอาไว้ใส่ให้มันเผ็ด so prepare the chili have to pause otherwise not gonna be spicy ไม่ต้องเล็ก so จะส t บ bit, not too much ครับพอัเดือดก็ใส่ตะไคร้กับต้นขัวหอมเลยนะครับ When the water is b o i l e d put the onion and the lemongrass and cover a l i m e leaves b a m a c r s h o t some sauce ซัมซูเกอรเกลือตแล้วก็ใส่ออปลากระป๋องนะครับคุณจะนมคคารอใส่ชิลีนะครับสาลูกชิลี ระหว่างที่เรารอต้มสุกนะครับเราก็มาเตรียมไก่นะครับอันน่าจะเมนู is uh, fry chicken wings so w h i l e waiting e e r w for ครับได้เวลาใส่เห็ดแล้วนะครับทำทุบเติมมอสโตร soy u m m y i l l show you close up นี่ครับกำลังเดือดเลยนะครับอิใส่น้ำปลาดนิดหน่อยนะครับ Put the fish sauce Some people they usually solve by like fish sauce to make it smell nice วันคนใส่เกลือนะครับแต่ผมชอบใส่น้ำปลานดนิดกลิ่นมันหอมดี ได้เวลาใส่ผักชีนะครับ coriander leave a bit to put when i t s finish ครับมีมะนาวไม่อไพอจะใส่ส้นมะขามนิดนึงนะครับ so I don't have enough lime so I will use tamarind make it sour ทำให้มันเปรี้ยวนะครับระหว่างรออันนี้สุกนะครับก็มาเตรียมไก่นะครับ prepare the chicken to fry clean your hand first ให้ดีนะให้แน่ใจว่ามันโดนซอสโดนน้ำปลาอะไรทุกชิ้นนะครับเมกช่วยไม่ต้องทัชเจ็บ sauce and sauce before you fry ผมจะใส่มะนาวน,นิดหน่อยนะครับให้มันมีกลิ่นหอมไปก่อนแล้วค่อยใส่ตอนกินนะครับ so I'll put a bit of the lime and I'll add more when I eat now add a bit to make it smell nice โอเคมาทอดไก่กันเลยนะครับ let's start with the chicken wings ครับก็ทอดไก่นะครับใส่น้ำมันนะครับ cooking oil พอเนมันเดือดก,ก็ใส่นะครับ when the oil ready just add เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับโชยการโคซับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ finish ยุกโซยัมมี่นี่ครับต้มยำแมคเคอเรลต้มยำปลากระป๋องนะครับน่ากินมาก

เครับว่อักคิดมาดูใหม่ว่าทำอะไรกินอะไร so I m a ว e ด i โ e o for y o เน็ก s ทำไปบ้างอร่อยไหมกับข้าววันนี้อร่อยมากไม,ม่มองกล้อง Okay. <sighs>